นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดกิจกรรม Open House ในโครงการ GEMS Team รุ่นที่ หก ของ PEA Innovation Hub เพื่อเฟ้นหาทีมงานมาร่วมพัฒนาธุรกิจใหม่ หลังเปิดให้ผู้สนใจเข้าร่วมนำเสนอไอเดียแนวคิดธุรกิจไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และคัดเลือกจนเหลือ สามสิบสอง คน เพื่อเข้ามา pitching กันในรอบสุดท้ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ จนได้ผู้ผ่านเข้ารอบทั้งสิ้น สิบแปด คน ซึ่งทั้งหมดจะได้เข้าร่วมโครงการ GEMS Team เป็นเวลา หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังจะได้รับการพิจารณาขึ้นทะเบียนให้เป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และได้รับสิทธิประโยชน์การเรียนหลักสูตรพิเศษเฉพาะกลุ่ม รวมถึงได้รับการพิจารณาให้เข้าร่วมทีม Business Unit ใหม่ขององค์กร ส่วนผลงานในโครงการนี้จะนำไปพัฒนาปรับปรุงให้สอดคล้องกับการทำงาน และผลักดันองค์กรสู่การเป็น PEA Startup เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต